บ่เอาไปต้มเอา สวัสดีค่ะ แม่พรรณีพาพี่น้องมาขายข้าวโพด ข้าวโพดแซ่บ
เอาออกให้อ้ายก่อนเด้อ20 บาทอ่ะ
ถุงละ 20 บาท
เออ
เอาเลยพี่
เอาถุงเดียว
จ้า
เดี๋ยวอ้ายเอาให้เงินอยู่บ้านเถอะ
จ้าจ้าจ้าบ่เป็นหยัง
ไปละ แกอยู่แม่นบ่เนี่ย
เจ
บ่ตีว่าบ่แก
โอ้ยนั่นแหละมัน
บ่
ออกสีม่วงสีชมพูองตรงเนี่ย
เออ เอาบ่ละ มาเลยลูกมาเลยมาเลย ข้าวโพดข้าวโพดแซ่บค่ะ ถุงละ20 บาทในเพิ่นนั่นกิโลละ900ค่ะ
บอกเกี้ยเขามาเอาเนี่ย
น้องสาวต่างบ้านค่ะ คนรู้จักกันเพิ่นเอามาขายก็เลยพาเพิ่นขาย แซ่บค่ะ ลาอันนี้เอาไปไว้ให้ย่าเติมเด้อลูกเด้อ อันนี้ไปไว้ให้ย่าเติมเราซื้อแล้วเราจ่ายเงินแล้วย่าเติมอ่ะ จ้า ไปมาเฮามา โอ้ยเบิ่งแดดดูค่ะฮ้อนหลาย ปัดโทแดดนี่แม่มาโพดแท้ แดดจังไดมาคักมาแน่ไปน้องไป นี่ค่ะเจ้าของข้าวโพด มา เบิ่งแดดดูพี่น้องแดดจังไดมาโพดมาโพ ไปทางไหน ว่าจะไปหาพวกป้าตึงก่อน จ้า มาเด้อจ้ามาเอาข้าวโพดแซ่บเด้อมาซื้อข้าวโพดหวานเด้อ ข้าวโพดจ้าข้าวโพด ไปล่ะไปพุ่นตรงไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลย ขายข้าวโพดแซ่บมื้อนี่ ฮ้อนเที่ยงแดดเที่ยงฮ้อน ไป จุดนั่น ค้นซุ้มจุดนี้ เบิ่งดูค่ะพี่น้องเอ้ย ความแห้งความแรงทางชัยภูมิ เป็นหนานายหลาย นายคักนายแน่ พริก <coughs> ป้าเตืองข้าวโพดหวานมาอีกแล้วเด้อ
เอาโคตรจ้าโคตรหวานจ้า
<laughs> ถุงละ20 บาทเหมือนเดิม เอาข้าวห่มก็ได้น้อง เอาข้าวห่มก็ได้มันฮ้อนอย่าตากแดด
ข้าวโพดต้มแล้ว
บ่ข้าวโพดดิบยายวัน
โอ้ข้าวโพดเจ้าเก่าโอ๊ย
เจ้าเก่าล่ะ
ทำไมไม่มาตอนนั้น
เนี่ยเพียง
เอาก็มาตอนนี้แหละ
ตอนนั้นมีไหมตอนสงกรานต์
มาตอนนี้ก็ดีเหมือนกันสง
มันไม่ดี
<laughs>
มันกินไม่ไหวลูกมันหนีหมดแล้ว
แม่
สงกรานต์น่ะลูกมันขึ้นมาเยอะ
แม่ก็ชื่นใจ
การต้ม เยี่ยมคนสิขันต้ม
ต้มมาแล้ว
บ่ต้มแล้วมันได้หน่อยด้วยอันนี้มันได้หลายเนาะ
เอาได้หน่อยก็ตามได้หน่อยเลยเว้ยเนาะ
สงกรานต์มีบ่ฮะนี่บ่
มีอยู่หากบ่รับรองว่าสิฮอดบ่บ่หลายป้าตึง
นี่
ป้าตึงเอาบ่
เอามาถุง
มาเอายายวันนาบ่เอาหรือ
เอาพอแล้วนี่กินเท่านี้ก็พอแล้ว
เออ
เอาถุงเดียวพอ
บ่เบิดไหม
เอาถุงเดียวพอต้มเท่านี้พอ
ติบ่เอาบ่เอาอีกแม่นบ่ยายวันนาเอาบ่
จี้ติ
ต้มเดียวแล้ว
ถามหาว่าเอาตามตัวเองนะบ่อยู่จังได๋แต่
อันลูกคนน่ะเขาหนีเบิดแล้วไม่พอกินก็ได้
เอามีเงินไหม
แม่
ถ่ายคลิปพร้อมขายข้าวโพดพร้อม
มีเงินใบเดียวย้ายแค่นี้บ่นะมันเนี่ย
โอ้ดูถูกแท้
วันนี้นะ 50 บาทเดี๋ยวก่อน
กูจะขายปากได้อยู่นี่
นี่ 50 บาทเดี๋ยว
กูไปรับมาใส่หนีเบิดกันยังว่า
บ่รู้จักอาเจ้หรือเนี่ยวะเตี้ย
เจ๊ย้ายไปใส่หนีเบิดใส่หนีเบิดแสนกว่า
เจ๊บ่พอหนี
จัดงานติ
เจ๊บ่พอหนีอ่ะ
เจ๊บ่พอหนียายเอ้ย
เอาเงินนั่นสวัสดิการลูกชายเด้อีกแหม่ของทหารมาเด้
อันทหารก็ใส่หนีย้ายให้เขาใส่หนีแล้วเขาก็หนีเขาโอน
ทหารก็ได้อยู่
เออ
เขาก็แจ้งของเขา
เขาก็โอนมาให้อ้ายอยู่เขาโอนมาให้อ้าย
เอา <coughs>
ให้อ้ายเอาให้แม่
ไปย่างต่อกันเด้อบัดนี้เด้อ
ก่อนเขาก็มาได้ให้หมื่นกว่าอ้ยู่
โอ
13,000
13,000
ก่อนเขามามอบที่นี่ 13,000
ยายวอนเพิ่นมีบุญ ดีแล้วล่ะลูกได้เป็นข้าราชการผู้ช่วยเด่นไปใส่เนาะนี่เนาะ ไป ไปนี่ คุณยายทำอะไร ทุกข้าวโพด จ้ามือแรงจะเอามาให้ดอก ไป มาพี่มาพี่มาพี่กลางบ้านมาพี่
มันหนักทั้งบาทเนี่ยนะมันหนัก
เออ บ่ได้เทออกเนาะ บ่ได้เทออก ยา มาเอาข้าวโพด ถุงละ20 บาทได้หลายจังหยังเนี่ยข้าวโพดหวานเจ้าเก่าเพิ่นมาสุปีน่ะ เออน้องเอ้ยข้าวโพดข้าวเหนียวเจ้าเก่ามาทุกปีนั่นล่ะ
ซื้อให้แม่หวานหวานแล้วโพดโลละ900
แซ่บแซ่บบ่มีเสีย
เหนียวไอ้เนี่ย
เออก็ข้าวโพดข้าวเหนียวด้วยเนาะ
อ๋อ
อันเดียวกันนั่นล่ะ
อันเดียวกันอันเดียวกัน
อันฮ้อนมันฮ้อนอีหลี
หมูนั่นคือได้หลายๆหมูนี่ผักนั่นกว่าติคือได้หกผัก
อันไหน คือกัน
มันหกคือกัน
กันนั่นล่ะคือกันคือกันเรียกเอา เรียกเอาเลยเออน้องเอ้ยเรียกเอา
มีผักน้อย
เรียกเอา
เอาจังใดวะ
เอาโลด
<laughs> เรียกบ่เป็นดอก
เอาจังใดก็เอา
ผักน้อยนั่งได้หลายที่เก้าตัด10 ตัดแล้ว
อืม
น้อยๆก็หวานหวานไว้ดิ
นั่นไอ้มากอันนี้เหรอ
น้อยจ้ะ
อืม
มันแห้งมันสิแข็งโพดบ่เหรอ
บ่แข็งข้าวโพดมื้อนี้บ่มีเสียมันบ่แห้งเด้มันแก่
แชวอัน
เออมันเป็นข้าวโพด
เด้นั่น
แชว
ข้าวเหนียวอันนั้นน่ะ
คนนั่นบ่ดีซะแน่
อืม
โลละ900น่ะพันตุยน่ะนะ
อืมพันมันโลละ900ซุปีเอามาขายซุปี
มันเป็นการเหี่ยวรู้ขาวขาวพันขาว
พุ่น
แม่ค้าก็บ่มีขายั่งเดี๋ยวนี้
บ่เพิ่น
อ้ามันหนักปาก
อันนี้คือยังบ่แห้งปานนั้นนะ
เอาโลด
มันบ่แห้งจัง
อืมได้
โอ้ยคือกัน คือกันกับอันนี้ล่ะเอ้าอันใดก็เอา ไปสิแจ้หมดละ
เออ เพิ่นบ่เสียดอกผู้เพิ่นเอามาขายเพิ่นรู้จักดีว่าซำใดคันแม่นอ้ายนี่แฮ่งแก่อ้ายแฮ่งมัก ข้าวโพดหมู่เนี่ย
แม่นอยู่
เพราะว่าแฮ่งแก่แฮ่งเหนียวดีนะ
แต่ว่าแช่งแดดกระดอกกระเจีย
จ้ะขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ